สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกท่านจ้า นี่สาวหล่าพามากินตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้องของมักขาดบ่ได้เลยอีนี้ตำบักหุ่งใส่หัวหอยนะจ๊ะหอยหวานอันนี้หอยหวานด้วยจ้ะนี่ไม่ใช่หอยเชอรี่นะคะหอยหวานค่ะแล้วก็กินกับบรอกโคลี่ลวกบรอกโคลี่หน่อไม้เขียพี่น้องตำใส่หัวหอยแหละแต่ว่าอันนี้สาวหล่าแยกออกมาเนาะอันยันกินบ่หมดพี่น้องเอามาห้อยเสียทีละน้อยเอาเสียงไว้ก่อนไปปุ่นก่อนเอาเด้อจ้าที่นี่กินกับเขาวได้พี่น้องวันนี้กินกับเขาวจ้ะเขาวอยู่ใส่ละลืมเขา แซ่บเลยผักลวกสดเอาเลยเหมือนสดเอาเลยน้องหอยเอาเยอะๆเลยข้าวนี่บอกตำบักหุ่งใส่หัวหอยแบบคำยังไงน้ำไม่ต้มมือเอาพี่น้องครับเอาเลยจ้าพี่น้องผู้ใดบ่ให้กินมากินน้ำกันจ้ะหอยหวานเขาแก่ไปซื้อมาจากทะเลเหมือนพี่น้องไปตลาดทะเลต้องสดเอาพี่น้องอยู่มันได้บ่ไร <coughs> ทำไมต้มหวานหวานจ้ะแต่ว่ากินหน่อไม้หลายๆก็สิเขาไปเผ็ดได้ปะหัวหอยแซ่บดีพี่น้องยำกึดๆดีแซ่บกว่าหอยเชอรี่ ผักนี่ลวกแซ่บดีพี่น้อง กับตำบักหุ่ง จักสิเอาผักหยังมากินอะ สะออนหัวหอย ไม่ถลาบนะพี่น้อง มาซื้อลาบมันมีเครื่องพี่น้อง มันมีเครื่องใส่ ซื้อแต่บักหุ่งมา เผ็ดอยู่พี่น้อง ตำใส่บักพริกหน่อย พริกหน่อย พริกอิหยังเขาเอิ้นไหม พริกอันเผ็ดๆ ไหม แสบปากที่นี่ เผ็ดพี่น้อง ช่วงละเนี่ย น้องไหนมันเหลียวไปเห็นเลยเนาะ ทางพี่ เหลียวไปเห็นตำบักหุ่ง เขาแกะออกดีดี คนเรากินอะไรเนี่ย ซื้อมาก็มาลวกน้ำร้อนอีกนิดนึง เขาไม่ต้องสิกินเผ็ดบ่เก่งเนาะสาวหล่าแม่ แซ่บปากเลยเนาะ ตะกี้กินเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ทีนี้แฟนสาวหล่าเพิ่นกินบ่เผ็ดเนาะ เฮ็ดแนวกินก็เฮ็ดใส่สำหรับกินสองคนเนาะ มันก็เลยติดแบบบ่เผ็ดนะจ๊ะ แต่ว่าตำบักหุ่งเนี่ย ตำทีละสองครกพี่น้อง ครกหนึ่งบ่เผ็ด ครกหนึ่งเผ็ด <laughs> กินนำกันบ่ได้ หาลางมื้อขี้คร้านก็ตำครกเดียว กินบ่เผ็ดนำลาวน่ะ พี่น้อง ผมนะ พอมันสิเป็นงอๆ จั่งซี้ ขอดไว้เบิดมื้อมันฮ้อนพี่น้อง มัดนี่บ่ได้ ต้องมัดแล้วก็ขอดไว้ มันได้เป็นจั่งซั้น จะเป็นงอๆ ป๊าด แซ่บคัก บักหุ่งสดๆ ซื้อมาบักหุ่ง บักหุ่งเจ้าของดับแนวไปแล้วพี่น้อง ตำดูหลาย ที่แรกมันเหลือสองหน่วย มันเสียไปไสบ่พี่น้อง หุ่งไหม พายุมา เหลือแต่ต้นขี้ดีอยู่ ใบก็เสียไหมจ๊ะ สงสัยพายุพัดหนี บักหุ่ง ว่าพื้นบักหุ่งเนี่ย มันเสียทั้งยอดมันเลย เหลือแต่ต้นสีกับแบงค์ใช่ไหม มันยังหอดใบ อร่อย นอนได้บ่ได้กินเลยเนี่ย โชคดีที่ข่อยบ่ตำใส่เบิดพี่น้อง มันหลายโพด นั่งตัวหอยออกหลักแล้ว ว่าบักพริกบ่หยำเด้อเนี่ย เผ็ด เคี่ยวออก เคี่ยวออก โอ้ เผ็ดแล้ว บักพริกนี่มันตำหุ่งแซ่บ มันหอมแซ่บพี่น้อง ของเขาเที่ยงเวลา อ๋อ น้ำมันแซ่บครับพี่น้อง เอาข้าวจ้ำ น้ำตำบักหุ่งไหม ข้าวฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอด จ้ำน้ำ นัวครับ บ่ได้ใส่ปลาแดกโตมาสิเนาะ ลืม ฟิน ทำไมเนี่ย แซ่บอีหลี สุดยอด ทำไม ได้มาใหม่ๆ เหรอ ต้มเลยพี่น้อง แต่ว่านี่ซื้อแม่ค้าตลาด อันหมู่เพิ่นนั่งอยู่อันกับพื้นไหม ผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่าแล้วมานั่งขายอยู่นำพื้น ก็บ้านเฮาน่ะ น้ำตาแตกพี่น้อง <laughs> เขาว่าสิได้กินทั้งไหดีคลิปนี้ โอ้ย พี่พ่ออีแม่ บักพริกน้อย โคตรเผ็ดเลยพี่น้อง พริกน้อยขาวๆ แหม อันนี้เท่าไหร่ หน่วยแดงมันตำ ป๊าด ก็จะมีน้ำกินที่นี่ โอ้ย กระดาษเด้ เสียมารยาททุกคลิปเลยสาวหลาน น้ำก็บ่เอามาตั้งไว้ โอ้ย เอาน้ำในกระเป๋าก่อน น้ำอยู่กระเป๋ามาจะทำงานพี่น้อง บ่เย็น โอ้ เจ็บตาย ปาด ออกหูออกตาไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิมานั่งกินอัน งามๆจนจบคลิปคือเพิ่นบ่แม่นเด้ บ่เข็ด ชอบไป กินเลยที่เนี่ย หน่อไม้พอแล้ว เผ็ดหน่อไม้ บ่ไหวเรื่องกินกับหน่อไม้ หายเลยคลิปเนี่ย ปากนี่คือสติ๊กออกเบิดเลย แดงเผ็ดดำหุ้งเงิน กินบ่เบิดจักคลิปเขาสิด่าอีกละ เฮ็ดมาบักหลาย ต้องบ่กินมันเบิดแต่ว่า อย่าด่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่เบิ่งจนจบ <laughs> เบิ่งความเผ็ด มันสิมีอะไรกินเบิดหรอ น้ำแซ่บมันไหลอยู่ทั้งพุ่นเบิด คันแม่นเอาข้าวปุ้นมาใส่มันกินบ่เบิดคือเก่า ที่แรกก็สิลวกละ พ่อบ้านบอกว่า น่าสิมาลวกเส้นไปใส่อยู่แต่บักหอยกับบักหลายปานนั้นแล้วว่ะ บ่ลวกดอก ใส่ละ ใส่ลง มันลวกเส้นมาก กินบ่เบิดอีหลี ตำบักหุ่งโขง หุ่งเคิ่งหน่วยเนาะ หมดดีแล้วคลิปนี้ สักพี่เดียวเลย นายบอกหุ่ง ตายบ่บัด เบิดครับ อันนี้บ่ได้กินแล้วมาโชว์ซื่อพี่น้อง ใส่หลายแล้วอยู่ในตำกับเอามาห้อยบางหัน สดบ่เบิด <laughs> เจ็บได้ความมันจ้ะเนี่ย มื้อนั้นถ่ายคลิป ถ่ายคลิปกินลาบพี่น้อง ลาบงัวเนาะ บัดสิจบคลิปถ้วยแก้วคว่ำ มีแต่แนวคักๆ เนาะ มา เจียวจ้อย เจียวจ้อยพะนะ ถ้วยแก้วคว่ำใส่ห้อง เบิด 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 สุดยอดที่นี่คลิปเนี่ย ปังๆ เด้อคลิปนี้เด้อ กินเบิดคลิป กินเบิด เหลือแต่ผัก โอ้ย โอ้ย บ่ไหวแล้ว ทีนี้เราพี่น้องเด้อ ขอลาเลยนะจ๊ะ เผ็ดหลายเว้าบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยว พักยกจักหน่อยก่อน จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวหล่าอิ่มแล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชมจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สู้ๆ ค่ะ